สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับแบงค์กบฏลูกหนัง วันนี้แบงค์จะมาพูดถึง 7 ข้อห้ามทำในการแทงบอลถ้าไม่อยากเสีย แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแบงค์กบฏลูกหนังด้วย เรื่องวันนี้ครับเป็นเรื่องของ7 ข้อห้ามนะครับในการแทงบอลที่ไม่ควรทำเด็ดขาด เพราะว่าถ้าทำเนี่ยมีแต่เสียแต่เสียนะครับ โดยข้อแรกเนี่ยที่เราจะมาพูดกันก็คือเป็นข้อที่ห้ามเล่นทีมที่ชอบหรือทีมที่เชียร์นะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว ถ้าเราเล่นทีมที่ชอบทีมที่เชียร์เนี่ยมันมักจะ เกิดเขาเรียกอะไร เกิดเหมือนกับความที่เราเอาใจอะครับ เอาความรู้สึก ลงไปเล่น แล้วเมื่อไหร่ที่ พอเราเอาอารมณ์ตรงนี้ลงไปเล่นมากอะมักจะทำให้เรารู้สึก เหมือนกับว่ามันมีแต่เสียกับเสีย มันไม่ใช่ผลดีนะครับ มันไม่ใช่ในเรื่องของการลงทุนที่แท้จริงนะครับ ส่วนข้อที่2คือห้ามโลภมาก เอาจริงๆเนี่ยการลงทุนนะครับที่ตามหลักจริงๆเนี่ยเขาบอกไว้ชัดเจนครับว่าการลงทุนเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเฮ้ย คุณต้องลงมากแล้วได้มากไม่ใช่นะครับ การลงทุน คือการที่คุณคิดวิเคราะห์แยกแยะมาอย่างดีว่าเฮ้ยฉันจะลงทุนกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ บางครั้งมันเป็นตัวเลขที่ได้น้อย แต่ถ้าเราได้สม่ำเสมอนะครับ มันถือว่าเป็นเขาเรียกกำไรที่มันสามารถเติบโตได้นะครับ ดังนั้นข้อ2จึงห้ามโลภมาก ข้อ3คือห้ามลังเล เอาจริงๆเนี่ยในข้อนี้นะครับมันเกิดจากการที่แปลว่าคุณน่ะเกิดการลังเลนะครับ ในเรื่องของเหมือนที่ผมบอกคือเฮ้ยชอบทีมนั้นชอบทีมนี้เอาอารมณ์มา ยุ่งเกี่ยวนะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะถ้าคุณมีการวิเคราะห์มาอย่างดีนะครับ ดูสถิติมาอย่างดี การที่คุณลังเลเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลย เมื่อไหร่ที่นะครับนักลงทุนลังเลบางครั้งเนี่ย การคิดหรือการวิเคราะห์เนี่ยมันจะเสียทันทีนะครับ แล้วสุดท้ายมันจะ มีแต่ผลเสียกับเสียนะครับ ข้อที่4ก็คือ มีความมั่นใจมากเกินไป แล้วก็เล่นจนหมดตัว จริงๆข้อนี้คือห้ามเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันคือฟุตบอลเนี่ยมัน เป็นลูกกลมๆนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ต่อให้เราวิเคราะห์ดีแค่ไหนมีเครื่องมือที่ดีแค่ไหนเนี่ยบางครั้งฟุตบอลมันก็เกิดอะไรขึ้นได้นะครับ มันเป็นของที่ มันมีเปอร์เซ็นต์ในความที่โอเคมันมีความเปอร์เซ็นต์ที่มันเป็นไปได้อะสูงครับแต่บางครั้งฟุตบอลเนี่ยอย่างที่บอกไปคือมันเป็นลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับข้อที่5เล่นเพื่อหวังผลกำไรมากไม่รู้จักคิดและวิเคราะห์ข้อนี้มันก็จะเหมือนกับข้อที่ห้ามโลภมากนะครับคือในบางครั้งเนี่ยฟุตบอลเนี่ยถ้าคุณ อยากได้ผลกำไรที่มากจริงๆเนี่ยบางครั้งสุดท้ายสิ่งที่มันจะตามมาก็คือคุณไม่ได้คิดแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ของสถิติเรื่องของฟุตบอลให้ดีก่อนที่คุณจะนี่คุณอาจจะเห็นเฮ้ย ความน่าจะเป็นตัวเลขค่าน้ำมามันเป็นอะไรที่แบบอุ๊ยคุณอยากได้เว้ยแล้วพร้อมที่จะทุ่มกับมันแต่เมื่อไหร่ที่เนี่ยคุณคาดหวังกับกำไรที่มันมากขึ้นนะครับคุณจะขาดเรื่องของเนี่ย การคิดหรือวิเคราะห์ไปทันทีซึ่งผมถึงบอกมันเป็นข้อห้ามนะครับที่คุณต้องทำและทำตามด้วย ส่วนข้อที่6นะครับก็คือ เล่นได้แล้วแล้วไม่ยอมหยุดนี่คือข้อหนึ่งที่เป็นอะไรที่เรารู้กันเลยนะครับว่าจริงๆอ่ะกฎการลงทุนง่ายๆเลยครับเมื่อไหร่ที่ได้ คุณต้องไม่ต่อ คุณต้องไม่ต่อนะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณไปเล่นต่อครับ มันเหมือนกับว่า คุณ ลง ไปเหมือนกับลงไปลงทุนอีกครั้งแล้วความเสี่ยง มันก็เพิ่มขึ้นอีกเว้ยจากที่ความเสี่ยงนั้นอ่ะมันมีอยู่แล้วนะแล้วคุณได้กลับมาเนี่ยโอเค มันถือว่าเป็นกำไรของคุณแล้วเว้ยแต่คุณเอาเงินตรงนั้นอ่ะแล้ว แทนที่คุณจะหยุด คุณเอาไปต่อยอดอีกสุดท้ายอะครับ ในหัวคุณคิดว่าเฮ้ยคุณจะได้มากขึ้นมากขึ้นเว้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะการทำแบบนี้ครับมันจะส่งผลให้คุณมีแต่เสียกับเสียแน่นอนครับและข้อสุดท้ายข้อที่7นะครับก็คือคุณยึดติดกับทีมใดทีมหนึ่งมากเกินไปและการเล่นแบบรูปแบบเดียวมากเกินไปเอาจริงๆเนี่ย การลงทุนฟุตบอลนะครับจริงๆมันมีหลายแบบมากหลายวิธีที่จะชนะ ได้นะครับแล้วก็ทำกำไรกับมันได้ อันเนี้ยข้อเนี้ยอยู่ที่การวางแผนของคุณเลยนะครับว่า คุณจะมีวิธีเล่นสไตล์การเล่นเทคนิคแบบไหนในของ แต่ละสัปดาห์หรือต่อเดือนนะครับหรือต่อวันอันเนี้ยมันอยู่ที่คุณเลยเว้ยเพราะถ้าคุณ เลือกยึดติดกับอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วถ้าคุณไม่เก็บสถิตินะครับไม่เก็บอะไรพวกนี้นะคุณจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่คุณเล่นน่ะ มันได้หรือมันเสียดังนั้นเนี่ย กฎข้อนี้พยายามที่จะเฮ้ยเล่นให้หลากหลายก่อนที่ คือถ้าคุณไม่วางเป้าอะครับพยายามเล่นให้หลากหลายก่อนแล้วดูว่าอันไหนอะควรวิธีการเล่นของคุณควรจะเป็นยังไงแล้วค่อยมาวางแผนนะครับว่าจะต่อยอดกับวิธีการเล่นแบบนี้ยังไงดังนั้นเนี่ย ถ้าเราฟังจาก 7 ข้อห้ามนะครับในการแทงบอลถ้าไม่อยากเสียเนี่ยคือต้องยอมรับว่ามันเป็นอะไรที่ มันเหมือนเป็นหลักจิตวิทยาง่ายๆนะครับที่ผมว่า คนทุกคนน่ะ รู้แต่ลืมที่จะทำเพราะ มองว่ามัน เราอยากได้มากเราเอาอารมณ์เข้าไปเล่นแล้ว เราเอาคำว่าพนันลงไป เมื่อไหร่ที่คุณเอาคำว่าพนันลงไปอะครับมันจะไม่ใช่การลงทุนทันที ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามพูดเสมอก็คือผมจะ พยายามให้คนทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับมองการ เล่นตรงนี้เป็นการลงทุนนะครับเมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยน mindset ตรงนี้ได้ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าคุณจะได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากได้เทคนิคดีๆนะครับในเรื่องของการแทงบอลก็สามารถจะ ดูคลิปของ แบงค์กบฏลูกหนังได้เลยนะครับว่าเฮ้ยมีแนวทางเทคนิคอะไรบ้างนะครับเรื่องของการสูตรแทงบอลให้ได้เงินนะครับหรืออยากได้เครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเครื่องมือดูราคาบอล1x2นะครับตัวโปรแกรมสูตรบอลราคา1x2ในการคำนวณนะครับหรือแม้กระทั่งเว็บดูราคาสูงแรกนะครับในการเล่นบอลสดแบงก์ก็มีให้นะครับหรือจะรับทีเด็ดบอลก็มีนะครับสามารถ เพิ่มเพื่อนแอดไลน์ด้านล่างในช่อง description ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของแบงค์กบฏลูกหนังต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ